สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการเร่ง speed บางส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ก็เริ่มต้นผมก็ลากคลิปวิดีโอนะครับ เข้าไปวางในไทม์ไลน์นะครับ ก็เป็นคลิปเป็น timer นะครับ เริ่มต้นนับถอยหลังนะครับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถึงถึงศูนย์นะครับหนึ่งนาทีนะครับ คราวนี้ต้องการจะเร่ง speed นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า วิแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วง speed เนี่ยระหว่างระหว่างหนึ่งนะครับ ถึง ห้าสิบห้าเนี่ยเป็น speed ปกตินะครับ แต่ว่าจะเร่งในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบห้า ลงมานะครับ ไปถึงถึงห้านะครับนะครับ จะเร่ง speed ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบห้า ลงมาถึงห้านะครับ แล้วก็กลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ ห้า ถึงศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะก็เราก็จะแบ่งคลิปเป็นส่วนๆนะครับ วิธีการแบ่งคลิปก็กดคลิกตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก Control แล้วก็ backslash นะครับนะครับ ก็แบ่งส่วนนี้นะครับ ตั้งแต่ <coughs> ห้า ลงมานะครับ ไปถึงศูนย์นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตรง ห้าสิบห้า นะครับโอเคนะครับ แล้วก็กด Control backslash อีกรอบหนึ่งนะครับ แบ่งคลิปนะครับ ก็มี สาม ส่วนนะคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นกดซูมนิดนึงนะครับ ย้อนอ่าก็มี สาม ส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้าสิบห้า นะครับ บริเวณนี้นะครับ ส่วนที่ สอง ก็เป็น ห้าสิบห้า ถึง ห้า นะครับ ส่วนที่ สาม ก็เป็น ห้า ถึง ศูนย์ นะครับ นับถอยหลังนะครับ จากนั้นก็จะเร่ง speed โซนบริเวณนี้นะครับ ก็ให้คลิกนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเมนูนี้ครับ Change Clip Speed นะครับ ก็บอกตอนนี้นะครับต้องการเร่ง speed ไปสัก หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ สิบ เท่านะครับ สิบ เท่าเมื่อกี้มี ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ห้าสิบ ก็ ห้าสิบ วิใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแค่ ห้า วินะครับ ก็กด Change นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้มานะครับ ไปวางต่อกันนะครับ โอเคนะ ก็น่าจะโอเคนะ ดูแต่ส่วนก็เท่าๆกันนะครับ ห้า วิ ห้า วิ ห้า วินะครับ จากนั้นก็ทดสอบนะ ก็คลิกตรงนี้ครับ ตรง deliver นะครับ แล้วก็เลือก format นะ เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ add to render queue นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ start render นะครับ ก็จะได้คลิปใหม่ที่ความยาว สิบห้า วินะครับ โอเคนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ ดูตัวตัวหนึ่งตัวตัวตั้งต้นก่อนแล้วกันนะครับ timer หนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็ปกตินะ ความยาวหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้คือตัวต้นฉบับนะครับหนึ่งนาที นะครับ คราวนี้ก็ เทียบกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ เร่งความเร็วแล้วนะครับ ห้าวิแรกปกตินะครับ แล้วก็ห้าสิบวิถัดไปก็สิบเท่านะครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้มีแว็บหนึ่งเนี่ยเหมือนกับ มันนับไปถึงเลขศูนย์หรือเปล่า เอาใหม่นะ อ๋อ นะครับ มันตรงนี้มันนับถึงศูนย์เนี่ยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะต้องตัดตรงนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ลองซูมออกหน่อยดิ ไปที่ตรง edit ใหม่นะครับ แล้วก็กดไปที่บวกนะครับ ตรงนี้มีนับไปถึงศูนย์ด้วยนะนะครับ อาจจะต้องตัด ในส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ ก็ทำเช่นเคยนะครับ ก็กด Control backslash นะครับ แล้วก็ลบ โซนนี้นะครับ โซนที่เร่ง speed นะครับ แต่ว่า เป็นโซนที่มันมีซ้ำครับ ก็ลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะนะครับ ก็นับจาก ห้า วินะครับ ลงมาเสร็จแล้วก็ไปที่ ห้า วิ โอเค ต่อไปปกตินะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะ ไปที่ตรง deliver นะครับ แล้วก็ ลบของเก่าทิ้งนะครับ กด add to render queue อีกรอบหนึ่งนะครับ สั่ง replace นะครับ แล้วก็กด start render นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ไปดูผลนะครับ ห้า วิแรกก็ปกตินะนะ speed ปกตินะครับ อีก ห้าสิบ วิถัดไปนะครับ speed สิบ เท่านะครับ เราเลือก พันเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นะครับ สิบ เท่า นะครับ แล้วก็ลงมาปกติอีกรอบหนึ่งนะครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของการเร่ง speed นะครับ วิธีแรกนะนะครับ มีวิธีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผม ลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะ ครับ เสร็จแล้วเนี่ย undo ไปนะครับ undo กลับไปที่ edit นะครับ เสร็จแล้วก็ undo นะครับ โอเค นะ อ่ะลากมาวางใหม่แล้วกันนะครับหนึ่งนาทีเมื่อกี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้อง อ่ะผมลากคลิปมาตั้งแต่ต้นใหม่แล้วกันนะครับ ตัวหนึ่งนาทีเมื่อกี้นะครับ timer หนึ่งนาทีนะครับ ลากไปวางในนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะไปเลือกโซนที่เป็น ศูนย์ อ่า หนึ่งถึงห้า ห้าสิบห้านะครับ หนึ่งถึงห้าสิบห้าก่อนนะครับ โอเค บริเวณนี้นะครับ แล้วก็กด Control Backslash นะครับ แบ่งนะครับ ออกเป็น สองส่วนนะครับ ส่วนแรกตั้งแต่ หนึ่ง นาทีถึง ห้าสิบห้า วินะครับ ส่วนที่สองก็ ห้าสิบห้า วิลงมานะครับ ไปถึง ห้า วินะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กด Control Backslash อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนที่สองนี่นะครับ เราต้องการที่จะเร่ง speed นะครับ เมื่อกี้เราเร่งไปพันเท่านะครับ ก็เอ้ยเร่งไปสิบเท่านะครับ ก็คือ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเร่ง speed โดยอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราคลิกตรงนี้นะครับ ที่ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงคลิกตรงส่วนตรงกลางนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ อ่า Retime Control นะฮะ หรือว่ากด Control R ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ มาตรง drop down ตรงนี้เล็กๆตรงนี้นะครับ ที่เป็น drop down ที่เขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยน speed ได้ครับ เลือกเมนู Change Speed นะครับ เป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อันนี้คือเร่ง แปด เท่านะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าวิธีนี้ผมหาไม่เจอว่าจะเร่ง สิบ เท่า หรือว่า customize ความเร็วได้ยังไงนะ อันนี้ก็บอกบังคับให้เร่ง เร่งไป เท่าไหร่นะ แปด เท่านะครับ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาตั้งไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมขอดูบริเวณนี้ดิ ท้ายๆนี่ครับว่ามัน ต่อกันไหมนะ เดี๋ยวดูน่าจะต่อนะ วิธีนี้น่าจะ ดีกว่าวิธีเมื่อกี้ตรงที่ว่าตัวเลขเนี่ย คือไม่ต้องไปแก้ที่ตรงส่วนกลางเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ต้องไปแก้ที่ตรง โซนตรงกลางตรงนี้นะครับ ตัดส่วนที่เป็น ห้า วิสุดท้ายทิ้งไปนะครับ แต่วิธีนี้ไม่ต้องนะครับ วิธีนี้ไม่ต้อง แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าผมหาวิธีการปรับ speed เนี่ย ให้เป็น สิบ เท่าไม่เจอนะครับ เจอแค่ แปด เท่านะครับ มากสุดนะฮะ หรือว่าช้าลงก็ได้นะตรงนี้นะครับ สามารถตั้ง speed ให้ช้าลงได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สองวิธีนะครับ ในการที่จะ <coughs> ในการที่จะ เพิ่มความเร็วนะครับ หรือว่าลดความเร็วของคลิปนะครับ ในบางส่วนของคลิปนะ นะครับ วิธีแรกก็คือ ใช้ การนะครับ เลือกตรงนี้คลิกขวานะ แล้วก็เลือกที่ตรง Change Clip Speed นะครับ วิธีที่สองก็คือเลือกตรงนี้ครับ Retime Control นะครับ